หลังก่อนสโมกหลังก่อน
บอว่ามีคนตามหลังมาดอก เอาไอ้มันขี่ได้ตะล่ะ
อะไรเหรอ
อีนี่มันคือป๋าใส่แต่หมวกวะ
ถ้าเราออกจากหมากูเด้ออีพวกปอบออกจากหมากูเดี๋ยวนี้ ออกจากหมากู ออกออกหนี
เปิดเปิดพื้นที่ให้มึง
อุ้ยมีมันนี่วันที่สอง
แล้ว
บักขัดทหาร
แล้วเป็นอย่างมัน
ดีดีใจกูก็ติดแรงเออ
ไหม บอมึงปีหน้ากูก็ได้จับแล้วแม่แล้วกูก็จะแบบว่าแล้วกูก่อนที่มือจะจับกูจะเอามีดตัดนิ้วก้อยกูข้างหนึ่ง
มันขนาดนั้นเลย
<laughs> อืมกูจะได้เป็นคนพิการกูจะมาจับ
เออมันอีกระเทยอย่างก็ได้ อีกระเทย อีกระเทยบอกแม่งอะ
พูดไง เออเขาไม่ได้ไปจับเขาเลี้ยนอยู่
มันติดอยู่ติ
แล้วมึงจะมาฟาร์มบ้านอะไรเนี่ยกูหาพ่อหาแม่มึงวะ
มันเพลินมันเพลิน
งึงงักงักมันเป็นงึงงึกงักงัก
หนีไปใส่กันหนีเด้อ
มันเป็นอย่างเมกฮะมันเป็นอย่าง
กูศูนย์หรือกับมาฟาร์มบ้านอะไรเนี่ยแลนส่วนหน้าส่วนหลังอยู่
แล้วกูมาบ้านแล้ว
กูได้ปืน <laughs>
แล้วกูมาก่อนแหม ได้กระเป๋า
นี่ก็บอกโอ้ยสโมกเป็นของกูว่าเก็บอะไรวะ
เป็น
ก็แค่สโมกยิงไปก็บ่ได้มันมีคนที่ติดตามเพจกูเอ้ยช่องกูแล้วไปเม่นนำว่า
กูเชียเอ้ยบ่ไหน
สนุกดี กูแบบภูมิใจมาก
แม่นอยู่บ่
อืม
ปืนหรือเปล่า
กูก็บ่ฮู้เหมือนกัน
มึงหรือเปล่ามึงแบบสมัครแอคเป็นแอคเข่ามึง
ในคำชม แอคเข้าแอคเข้าปลอม สมัครแอคเข้าปลอมมันสิปะ
แท้ๆเลย
บ่แม่นกู
เออ
แค่กูนั่งปั่นวิวกูบ่มีเวลาไปสมัครแอคเข้าปลอมนั่นล่ะ
แม่นบ่นี่
เบิ่งนี่ก็ห้าสิบรอบแล้วกูว่า
อุ้ย อุ้ยมีมีมีกูบ่มีปืน
กูบอกเลยอย่าไปอีก
มี
มึงหูบอกว่ากูต้องหน้าด้านแชร์คลิปตัวเองเข้ากลุ่มแลกไลค์แลกผู้ติดตามแลกเพจแลกฟอนต์ยังอะแลก ซับสไครบ์ YouTube อะ กูต้องบากบั่นสักเพียงใด เพื่อที่จะให้คน
เฮ็ดต่อไปสู้ๆ
เพื่อที่จะให้คนรู้จักช่องกูมากขึ้น มึงเป็นบ้าบ่
อีเฉียเอ้อ
บอท มึงบ่ยิงหยังนะ
อืม
โอ้ยใส่หน้ากาก
โอ้ย บ่ต้องยั้งให้กูดอกอี
มีคนยิงมา
อุ้ย อยู่ไสวะ
หาหมองหลบก่อนนี่กูกู ก่อนเดี๋ยวกูจะตาย มันอยู่ทางทางมึงแอบนี่แหละมึงสิมาแอบหยัง กูไปแล้วเด้อ
มึงก็ยิงก่อนบ่ได้ติ
บอบอบอของบ่มี เฮ้ย
โอ้ยมิกมิกมิกระวัง โอ้ยมีกับมีเอ้าโอ้ยบักมีอีกไหม
ฟาร์มเหลืองใหญ่ <laughs> เหลืองฟาร์มเหลืองใหญ่ใส่มันอยู่ใส่มันอยู่ใส่
มันมาจากไหนวะ
นั่นเห็นละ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 
เฮ้ยเชี่ยมีเชี่ยมี
อยู่มองประตูบ่เป็นบอทด้วย
Marked a location.
อ้อมมันเลยอ้อมมันเลยเฮ้ยมีคนมาอีกมีคนมาอีก
แม่มึงเลย
ความโลภอาจจะเห็นให้กูตายก็ได้แต่มันยิงกันตาย
Surprise, motherfucker.
ไอ้ใส่ว่ากูคือไม่เห็นของมันอ๋อฮะ
อ่า
เอ้ย นี่เดี๋ยวมันตายแล้วมันตายแล้วบ่มีสุดอหย่างเท่ๆให้กูใส่เลยว่ะดูดิโอ้หลบแบบเนี้ยนะบอกคนแรกเดี๋ยวกูยิงตายอ่ะหลบแบบเนี้ยเนาะ
เชี่ย
กูแบบตาต่อเลยอ่ะ
เอิญมันเอิญหมูมายิงกูแทมอีก
หลับมึงยิงมันอยู่ใส่หลักคือบ่มาให้กูเห็นเน่
Marked a location.
แล้วมึงมาตอนมันตายนี่นะ
มันจะมีมาอีกไง
บ่มีของอหย่างเลยไปกันเถอะไปกันเถอะอ่ะแล้วแล้วยังไปคุ้มขับมันอยู่นะกูจะหลงขี่แบบทุกวันอ่ะ
โอ้ยนี่
กูจะหลงขี่แบบวันต่อวันเลย
เลื่อยยังบ่ขับนั่นนี่เรือส่วน
เรื่อยอย่างก่อนนะ
<laughs> มี
<laughs> นี่มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันมันเป็นคน
มันก็บ่มีของเลยว่ะมึง
มันบ่มีของไงมันบ่มีเอเย่น
หุ่นรถหุ่นคันหนึ่ง
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
ขี่มาเดี๋ยวละ
บักกี้โอ้ยนั่นดีบดีบดีบอีกแล้วอยากให้กูด่า
มันดีดหรืออะไรมันเร็วไงโอ้โอ้กูตกใจเบิดแต่มึงจะไปใส่ละนั่น
เข้าวงไง
มึงมีรถอยู่ข้างหน้ากูเร็วเร็วเร็วมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว
ใส่ด้วยนี่มึงมโนหรือเปล่ามึงมึงเสพหรือมึงขาย
จอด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 
โอ้ยตาย
จอด ไปหลบหลังนี่ไปหลบบ้านตัวนี้ก่อนไปหลบบ้านตัวนี้ มาขึ้นรถดีกว่ามาขึ้นรถมาขึ้นรถ
เอาอีอันนี่เดี๋ยวก็โดนตบไม่รู้เรื่องแป๊บนึงเอาถังน้ำมันก่อน
ก็สิพาไปบวก เก็บน้ำมันมามีบ่
บ่มีว่ะ
คืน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 
ไปบ้านสองสันพุ่น
คืน
อ่าไปบ้านไหน
Marked a location.
เออ
Location.
เฮ้ย
เออกำลังออกอยู่นี่
เฮ้ยแต่ยังว่ามันมีคนอยู่บ้านหลังนั้น
มีมีรถมามี โอ้ยเชี่ยเอ้ยมีกลม
อะไรอะไรอะไร อะไรกูบอกมีสโมกอะไรแล้ว
มีซอยกูแน่
กูมีสโมก
ซอยกูแน่
เข้ามาเห็นบอกกูบอกนะสมน้ำหนามเนี่ย
อ่ะ วงอาจจบที่มึงก็ได้ไผจะไปรู้
หวยออก
ข้างหน้า
หูแล้ว
ข้างหน้านะบ้านหลังนั้นน่ะวงจบวินี่มีนั่นดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าต่างหน้าต่าง
<laughs> โดนดอกหนึ่งกูคือว่าใส่ปืนตัวนี้ว่ามีดับเสียงแม่นมันบ่ฮู้ว่ากูอยู่ไส
ระวังเดี๋ยวมันเห็นมันหัวแล้วมึงอยู่ไสนั่นดินั่นดินั่นดิมีระวังมีบักหน้าต่างเห็นมึง
มันบ่เห็นมันบ่เห็น
บักหน้าต่างเล็งมึง
มันบ่ได้เล็งกู
<laughs>
มึงก็เป็นได้ตั้งแต่ที่กูหันมุมแล้วนะ
แต่กูกลัวดิแบบ
ตั้งแต่กูหันมุมแล้วอยู่นี่กะอะไรอะไรมึงสิออกไปเนี่ยล่ะเขาจะเห็นมึงอะไรกูละหันมุมมาเลย
มึงจะได้ <laughs> เดี๋ยวกูตกใจเนาะ
กูแต่ป้าสโมกหลอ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 กมันก่อน
มิกมิกมิกเห็นมึงมิกออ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 ก
เออมันเห็นดีๆมันยิงมา
ชิมหายแล้วมึงเอ้ย
เสร็จกูตี
ระวังระวังเงียบเงียบไปอันนี้
พี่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 
เอาเลยนั่นมันอยู่ในบ้านอีหลีมิกมิกมันอยู่ในบ้านเอารถไล่บ่รถ
รถมีคนขับแหละแต่ตาย
งงมากแม่ เอาบ่
อืมมันตายซูน
น่ากลัวจัง
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
นึกว่ารถขับเอง
ซูนซูนเองเหรอคุยขนาดคนขับรถมายังตาย
จีพีซี
ขนาดคนขับรถมายังตายของมึงกี่คนจะ
กูนี่งงเลย
เรียกว่ากูสิหนีไปเลยวะ
หนีมีหนีอีกบ่กี่วิเองนี่มึงแล่นลงไปข้างล่างยิงมันมันจบจบไปมันมีคนเดียวแหละกูว่า มาเด็ก กูว่า ฟาร์มแล้วก็หนีเลยเร็วๆสามสิบห้าวิแล้ว
กูบอกแล้วเห็นบ่ปืนนี่มันแห้งมึงบ่เชื่อกู
เติมเลือดให้มันเต็มเติมเลือดให้มันเต็มก่อนจังหนี อะไรล่ะกูบอกให้เติมเลือดให้มันเต็มก่อนนะ
รุ่นรุ่น นี่เคยเติมอยู่นี่ โอ้ย มาศูนย์เนี่ยวะ
มึงนี่แหม
รุ่นแล้วเหนียวสิแตกเลยเนี่ย
เร็วสิเร็วๆมึง ข้างหน้าข้างหน้าน้ำข้างหน้ารถตัวเอง มีเก้าวิแล้วมีวงอยู่หลังมึงเลยไดเฝ้าแล่น
แลนแล้ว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  อีพวกนี่มันคือหูมองวะ
หนึ่งวิมึงตายแท้ มีกูมาแล้ว
กูตายเดียว แต่กูบ่ตายก็คือปาฏิหาริย์เนี่ยวะเขาอาจจะที่หนึ่งก็ได้
เออบ่ตายดอกมึงไก่วงละ
อ่ะอ่ะแล้วกูสิหยุดหาแมงบอกว่า
เฮ้ยมึงอย่าหยุดสิ
อ้ายเหลืออีกตีหนึ่งแน่ๆเลยกูตายแน่ๆ
มีกูได้ยินเสียง
อีบอกละวงกระจอกกูแห้งเอา
ไปข้างหน้าใช่ไหม ว้าวเขาวงตอนนี้แหม
มันอยู่ข้างหน้าแล้วกูจะเข่าแนวไหนละวาย
ก็อ้อมมึงอ้อมนั่นข้างหน้าห้องน้ำก็มี มึงอ้อม
อืมระเบิด
ตัดมึงอ้อม
ตีหนึ่งแถวก็ตีหนึ่งแถว
แล้วมึงอยู่นี่มึงบ่คิดบอกว่าอีโต๊ะ สองสามตีพุ่น มึงเล่นสองคนบ่ได้เล่นสี่
เหมือนกูเห็นอยู่หมองโขดหินตอนนั้นเลย
กะแม่นกะตัวหนึ่งที่กูบอกว่ามันห้องน้ำใหม่อะห้องน้ำที่เหมือนห้องน้ำมึง
<laughs> อีดอก บ่มีคนกูว่ากูแลนไปถึงกูหลอดบ่วะ ตื่นเต้นเว้ย
รอดคันแบบเล่นๆลบๆอะแล่นไปนำหลบไปนำบ่แม่นแบบแล่นหน้าตั้งไป
นี่อี
มีข้างหน้าข้างหน้าแม่นบ่ คนหรือรถวะ อีบอกมึง รถติดคนวะ มันคืออะไรอะ
รถมอไซค์ก็จะแม่นคักคักแน่แท้
มีโขดหิน โขดหินก็ได้ต้นไม้ก็ดี นั่นดิ
ต่อหน้าต่อตา
ที่บ้านของหันหรือเปล่า โอ้ น่ากลัวชิบมีสโมกก่อนสโมกก่อน
เฮ้ยเหมือนมันบ่เห็นกูเลยบ่ายมันบ่เห็นกู
ตั้ง ตั้ง
บ่ายมันบ่เห็นกู
ไหนมันก็เห็นมึงสโมกหลังก่อนสโมกหลังก่อน
บ่มันมีคนตามหลังมาดอก
นั่นดีมันออกออกมาจากบ้านตัวนึงมีอีกระวังข้างหลังมีข้างหลัง
มึงบอกให้กูกูจะมาได้ที่หนึ่งกับย้อนมึงนี่ล่ะ
ตานั่นเนี่ยข้างบ้านน่ะแม่ นั่นเห็นบ่ กูบอกว่า
กูบ่ได้ย้อนมึง กูเสียสมาธิหมดเลยอ่ะ
แม่มึงเอ้ยแล้วมัน ฮะตามึงเป็นอย่างนี้ตามึงเป็นอย่างฮะ
มันใส่ชุดสีดำ มันใส่ชุดสีดำ แมงบอกว่าได้ที่หนึ่งซ้ำ
California dreaming about you.